เดี๋ยวเรามาดูการปรับ skill balance ล่าสุดกันนะครับ ครับสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับอันนี้ก็เป็น Monster Skill Balance ครั้งล่าสุดนะครับผมที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ก็ Beast Rider ก็โดน nerf ลง ต้องบอกได้ว่า nerf ลงเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจใน patch นี้บ้างนะครับ เริ่มต้นจากอันแรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น Beast Rider ที่ผมมีอยู่สองธาตุด้วยนะครับ ก็ Beast Rider ธาตุทั้งหมดนะครับผมด้วย Skill Passive Rider หลังจากที่ Beast Rider มันตายเนี่ยมันก็จะลงจากหลังเสือใช่ไหมฮะ ในจังหวะที่ลงจากหลังเสือเนี่ยอันนี้ก็เป็นกึ่งๆ ระหว่าง buff กับ nerf นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า Beast Rider เนี่ยมี buff หรือว่ามี buff หรือว่ามี debuff อยู่บนหัว ในจังหวะที่ลงจากเสือเนี่ย buff พวกนั้นก็ buff กับ debuff พวกนั้นก็จะยังอยู่บนตัวอยู่นะครับ อันที่ 2 นะครับ Beast Rider นะครับธาตุน้ำนะครับ Start off Attacking ท่าที่ 3 เนี่ย อันนี้ก็เป็นท่าเปิดทีเด็ดของเจ้า Beast Rider เลยนะครับ ท่านี้ก็คือลดอัตราการ Ignore Defense นะครับ ลง 25%ต่อ ตามจำนวน buff ของศัตรูที่มีนะครับ โดยท่านี้โดยปกติแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ยเดิมเนี่ยมี buff อยู่บนหัว 3 อัน แล้ว Beast Rider กระโดดไปแทงแล้วลบ buff ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะทะลุ def 100%ถูกไหมฮะ ก็ทำให้ทำ damage ได้มาก แล้วก็ boost เกรดของเพื่อนในทีมได้มากสุดถึง 50%นะครับ แต่อันนี้คือทำให้ต้องมี 4 buff แทนนะครับ คือถามว่าท่านี้ nerf ไปแล้ว nerf ลงมาแล้วเนี่ยทำให้มีผลกระทบกับผู้ใช้ Beast Rider ธาตุน้ำยังไงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในแง่ที่จังหวะการเปิดก่อนนี่แหละ ครั้งแรกเนี่ยมันก็จะทำ damage ได้น้อยลงนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าทำ damage ได้น้อยลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งในกรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะเล่น Beast Rider อยู่แล้วธาตุน้ำนะครับ แล้วก็แทงตัวที่ไม่มี buff บนหัว อันนี้คือค่าก็จะเท่าเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็เล่นเกรดในทีมได้เท่าเดิม ก็อาจจะต้องทำการจูนเพื่อนในทีมให้เร็วขึ้น ต่อจาก Beast Rider อีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่ามีผลกระทบบ้าง นะครับ แต่ในกรณีที่แบบว่าจะเอาไว้แทงเพื่อฆ่าเนี่ยก็มีผลค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ nerf ลงเล็กน้อยแหละ ก็ถือว่ายังพอใช้งานได้นะครับ Beast Rider ธาตุลมนะครับ Gigantic Roar ท่าที่ 3 นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ท่าที่ 3 เนี่ยของ Beast Rider เนี่ย ถ้าเกิดว่า เรามี speed ที่มากกว่าศัตรูนะครับผมก็จะสามารถที่จะลด Attack Bar เป็น0ได้ อันนี้คือจะทำให้ลดลงเหลือ 25%หรือว่าลดลง 75%นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไล่ speed ไม่ค่อยดีเนี่ย มันก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยจะไล่เกรดเราทันได้มากขึ้นนะครับ อีก 25% ก็ถือว่ามีผลกระทบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบความเร็วเราไม่ได้ขาดจากศัตรูมากประมาณนี้นะครับอันต่อไปตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะนินจาธาตุมืดเนี่ยนินจาธาตุมืดตอนนี้นี่กลายเป็นนักฆ่าธาตุมืดที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับก็การโจมตีของมันเนี่ยมันเปลี่ยนจากการท่าที่ 3 นะ Simple Solution โอ้ท่าชื่อท่าเท่มากนะฮะการโจมตีเพิ่มจาก 3 ครั้งเป็น 4 ครั้งนะครับ แล้วแต่ว่ามันก็ จะ ในการโจมตี 4 ครั้งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลด Attack Bar ลง 25% ในแต่ละครั้งถ้าติด Critical Hit นั่นหมายถึงว่าสามารถที่จะลด Attack Bar ของศัตรูลง ได้ 100% ถ้าตีติด crit 4 ครั้งนะครับ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจของเจ้านินจามืดเนี่ย นั่นก็คือ Weaken Defense 2 turn เนี่ย คือทำให้เกิดเกราะแตกได้ 2 turn นะครับ การทำให้เกิดเกราะแตกได้ 2 turn เนี่ย มีผลค่อนข้างเยอะมากทีเดียว โอกาส 50% อย่างนั้นก็ตาม คือถ้าเกิดสมมติว่าติดเกราะแตก turn แรกเนี่ย แล้วไอ้ฮิตที่เหลือเนี่ยซัดเข้าไปเนี่ย 4 ครั้งก็ตายได้เลยทันทีนะครับ ประกันชีวิตก็อาจจะช่วยไม่ได้ด้วย อันนี้นะครับ ก็เป็นท่าที่น่ากลัวมากทีเดียว แล้วนินจามืดเนี่ยสามารถเล่นกับเจ้าตัวบอมธาตุมืดได้ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันต่อไปSky Dancer ธาตุมืดนะครับ ก็เจ้าตัวพัดมืดนั่นเองนะ ท่า Amuse เนี่ยก็คือท่าที่ 2 ของมันนะครับ ก็มีการปรับปรุงขึ้นมานะครับ มันเปลี่ยนเป็นเพิ่ม HP ของเพื่อนทั้งหมด 20% จาก Max HP ของตัวเอง แล้วก็ ให้ buff Attack 2 turn นอกจากนั้นนะครับยังเพิ่ม Attack Bar ของเพื่อน ที่มี HP เต็มอยู่แล้วอีก 15%ด้วย ก็เป็นท่าเอาไว้ลากทีมก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันทำให้เปลี่ยนยังไงรู้ไหมครับ เจ้าตัวพัดมืดเนี่ยคิดว่าน่าจะมีคนใช้เยอะขึ้น เพราะตอนนี้โดยปกติแล้วพัดมืดเนี่ยมันมี skill มันมี leader skill ใน arena ที่เพิ่ม speed 28%และการที่มันได้ท่า2เนี่ย Amuse เนี่ยนะครับสามารถที่จะเร่งเกจเพื่อนในทีมได้เนี่ยมันเลยทำให้ตัวมันเนี่ยจะกลายเป็นตัวที่ลากทีมขึ้นมา และก็สามารถที่จะ มอบ buff ดาบให้ทีม และทำให้ทีม cleave เนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเป็น meta ของ season ถัดไปด้วยนะครับ ก็คือเร่งทีมลากทีมได้มีท่า3โจมตีรุนแรงนะครับ แล้วคือเขาก็สามารถที่จะอัด Attack เข้าไปได้ด้วยกับท่านี้นะครับ โหดมากทีเดียว เอาไว้เปิดก่อนโหดมากนะฮะ อันต่อไปนะครับลิงท่าแสงนะท่า 3 ของลิงท่าแสงเนี่ยคือถ้าเกิดที่ฝั่งศัตรูเนี่ยมี debuff นะครับ โดยแต่ละ debuff ที่อยู่บนหัวศัตรูเนี่ยจะทำให้เดิมเนี่ยท่า3เนี่ยคือมันโจมตีหมู่ใช่ไหมทำให้หลับหมู่นะครับ ท่านี้มีการปรับปรุงขึ้นมา ก็ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมี debuff อยู่บนหัวนะครับ ก็จะทำให้ ลด attack bar ลง 50%ด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่ามี2 debuff ก็ ทำให้ Attack Bar Gauge เนี่ยเหลือ 0% เลย ซึ่ง อันนี้ถามว่าดีไหม ก็มันจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นหลังจากตัวที่ทำ debuff ให้ฝั่งศัตรูแล้วอะครับ ก็ถ้าจัดลำดับของทีมดีๆ ก็น่าจะ เจ๋งเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ ลิงแสง อันต่อไปลิงน้ำนะครับ ลิงน้ำนี้เจ๋งมากขึ้นนะ ก็ถ้า Alter Ego Attack เนี่ย ถ้าอันนี้คือเพิ่มการโจมตีเป็น 6 ครั้งนะครับ โดยการโจมตี 6 ครั้งเนี่ย แต่ว่า damage ทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% การโจมตีหลาย ๆ ฮิตก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ เพิ่ม damage ด้วยก็ถือว่ายิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อันต่อไปนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะ ลิงไฟนะครับ ลิงไฟ ตีท่า 2 ลด cooldown ลง 3 turn ถ้าอัพเต็มเนี่ยเหลือ 2 turn การที่ลิงไฟเนี่ยสามารถที่จะเอาท่าที่ 2 เนี่ย โจมตีได้ถี่มากขึ้นเนี่ย อันนี้น่ากลัวมากนะครับ เพราะว่าเดิมโดยปกติแล้วเนี่ยคนก็จะเอาลิงไฟไปกันพวกทีม CC คือเดิมอ่ะมันเป็นตัวที่มันกันพวกทีม CC ได้ดีอยู่แล้ว ผมเล่นระดับ Guardian 2 Guardian 3 นะครับ 2 แดง 3 แดงเนี่ยยังมีการพลิกมาใช้กันอยู่เลย เป็นตัวที่เอาไว้ต่อต้าน Fairy King ธาตุลมโพไซดอนธาตุไฟ หรือตัวหยุดใดๆเนี่ยได้ดีมากๆนะครับท่า2เนี่ยเป็นท่าชี้วัดระดับหนึ่งเลย นั่นก็คือแบบทำให้เกิดก่อแตกดูดเลือดได้อย่างเงี้ยมันสามารถวิดเลือดคืนไปได้ด้วย และนอกจากนี้มันยังสามารถทำให้เกิดก่อแตกได้ทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยสามารถมาตีไอ้ตัวพวกนั้นน่ะได้ สบายมากขึ้นนะครับ ผมว่าเป็นการเปลี่ยนที่สำคัญของลิงไฟและน่าใช้มากขึ้น ลิงลมก็เหมือนกันนะครับ ลด cooldown นะครับท่าที่ 2 ลง3เหลือ 3 turn ก็อัพเต็มน่าจะเหลือ2 turn ธาตุมืดเช่นกันก็ขโมย buff ได้บ่อยขึ้น แต่ของธาตุมืดผมว่ามันยังเฉยๆอยู่เหมือนกันนะครับ Demon ธาตุไฟนะครับ Flame of Hell <laughs> ตัวนี้นี่ เรียกว่า buff ก็ได้ <laughs> แต่ว่าคือเพิ่ม damage นะครับของท่า Flame of Hell ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ Sea Emperor หรือว่า เจ้าตัวโพไซดอนธาตุน้ำนะครับท่า3นะ Maelstrom นะครับ เอ๊ะเดี๋ยว Maelstrom นี่มันท่า2หรือท่า3วะเดี๋ยวผมขอเช็คน่าจะท่า3มั้ง นะฮะสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ Maelstrom นะครับท่านี้ก็ เป็นท่าโจมตีหมู่แหละ ก็มันทำให้ไม่เกิดการ ตีวืดตีจะไม่มีการตีฉลับจากท่านี้ นะฮะนี่ครับท่าที่ 3 นะใช่ท่า 3 จริงด้วย Maelstrom นะครับก็เป็นท่าที่โจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วทำให้ติด slow แล้วก็ท่านี้ไม่สามารถติด glancing ได้นะ ถามว่าดีไหมก็ดีขึ้นดีขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งเปิดก่อนก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะครับ หรือมี มีไม่สามารถติด glancing hit นี้สำหรับท่า 3ได้ดี เพราะว่ายังไงก็ทำให้ติดลด attack bar กับ slow ได้แทบจะ 100%อันนี้ดีมากนะครับ อันนี้ดีดีมาก อันต่อไปบีสมังธาตุลมนะครับบีสมังธาตุลมนะก็เพิ่มโอกาสการติดก่อแตกไป 75%รับรองว่า Guild War ระอุแน่นอนนะครับ กับไอ้เจ้าตัว รีเตชนี่แหละนะครับบีชมังธาตุลมนะฮะบีชมังธาตุไฟลมแสง โอ้อันนี้จะทำให้ชาแซมเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ คือถ้า heal ของมันเนี่ย มันสะก่อนพอมัน heal เนี่ย มันจะล้าง debuff ออกจากตัวหมดก่อนนะครับ นั่งสมาธิแล้วก็เกิดผลดีกับตัวเอง <laughs> นะครับ เพิ่มเลือด 50%เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ล้าง debuff ด้วย อันต่อไปน่าสนใจนะครับอิฟฟีธาตุไฟตัวนี้คิดว่าเดิมก็เป็น meta อยู่แล้ว รอบนี้ก็จะเป็น meta หนักเข้าไปใหญ่นะ เพราะว่าท่า3ของมันนะ มันก็จะ ลด damage ลง 30%จากศัตรูที่ไม่มี debuff นะครับ 30% เอาไปสู้กับพวกทีมที่มีตัวล้างนะครับ ก็สนุกดีนะ อันนี้ถือว่าโหดขึ้นนะฮะโจ๊กเกอร์ธาตุน้ำนะครับโจ๊กเกอร์ธาตุน้ำนะ ผมว่าโจ๊กเกอร์ธาตุน้ำรอบนี้มันปรับทำให้ ตัวเนี้ย มันจะกลายเป็นตัวที่มีพลังอำนาจเหนือกว่าโจ๊กเกอร์ธาตุไฟซะอีกนะครับ คือธาตุไฟนี่โดนโยนทิ้งแน่นอนนะ ก็มันจะเปลี่ยนท่าจากท่า Surprise Block เป็น Surprise Bomb นั่นคือท่าที่วางระเบิดนั่นเอง นะครับ แล้วก็ท่าสามของมันคือถ้ามันตายนะครับ มันก็จะชุบชีวิตกลับมามีพร้อมวิวด้วยนะ ก็โหดมากทีเดียวนะครับ อันต่อไปนะครับ Mermaid ธาตุน้ำนะครับ Clutch Hope เอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไอ้นี่นิดนึงแล้วกันนะ ผมขออนุญาตดูไอ้เจ้าตัว โจ๊กเกอร์ธาตุน้ำนิดนึง ผมอยากรู้ว่า base attack มันเยอะเท่าตัวอื่นไหมนะครับ สักครู่นะ ถ้าเทียบกันโจ๊กน้ำ โอเค โจ๊กน้ำ ชื่อเซียนนะครับ โจ๊กน้ำนะฮะ ชื่อเซียน โอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีใครปั้นเลย โอเค attack อยู่ที่ 834 นะ เซียน 834 นะครับ ถ้าเทียบกับธาตุไฟล่ะ ถ้าเทียบกับโจ๊กธาตุไฟแล้ว 834 นี้ก็เยอะนะ ถ้าเทียบกับธาตุไฟ 834 โอ้ 629 อ่ะ เอ้ยธาตุน้ำดีกว่าเยอะเลย ระเบิดแรงด้วยนะครับ attack เยอะกว่าจมเลยนะ ธาตุน้ำน่าทำนะ โจ๊กธาตุน้ำเนี่ย base attack เยอะมากนะครับ Mermaid ธาตุลมนะครับ Clutches Hope นะครับ อันนี้ท่า3นะครับ ก็เพิ่มโอกาส 80% ในการติดเกราะแตก แล้วก็เพิ่ม cooldown 2 turn เจ้าตัว Mermaid เนี่ย มันจะมีการปรับ skill ก็คือหลัง Awaken เนี่ย เพิ่ม base speed ขึ้นมาอีก 15 ด้วย ก็ base speed ของมันก็จะขึ้นมาเป็น 110 นะครับ แล้ว ก็ท่านี้จะเป็นท่าที่เอาไว้เปิดก่อนได้ค่อนข้างดี คือมันจะมีความสามารถในการลบ buff โจมตีหลาย ๆ ครั้งนะครับ ลบ buff ออกนะครับ เข้าใจว่าลบ buff ทั้งหมดออกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวกลับมาดูได้ด้วยนะครับ เนี่ยเงือกเนี่ยมันจะทำการโจมตีเนี่ยท่าที่3เนี่ยมันจะโจมตี 3 ครั้งนะครับ Remove the beneficial effect อ๋อโอเค การโจมตีครั้งแรกลบ buff นะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดเกราะแตกนะครับ แล้วก็ เพิ่ม cooldown 2 turn ด้วยโอกาส 50% ก็เป็นท่าเปิดก่อนที่น่าสนใจ เพราะว่าส่วนใหญ่ฝั่งศัตรูเนี่ยมันเริ่มมาก็จะมีวิวอยู่แล้วนะ ก็ลบออกแล้วก็ทำเกราะแตกเพิ่ม cooldown เพื่อนในทีมก็วิ่งตามได้เลยนะฮะ แต่อันนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ 1มัน speed 110 ก็จริงนะครับผมหลังจาก awake แล้ว อันนี้ต้องหลังจากปรับ skill แล้วด้วยนะ แต่ว่ามันก็ มันไม่ได้เพิ่ม attack bar ให้เพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวเร่งมาก่อนมันด้วยนะ อันนี้นะครับ Mermaid ธาตุไฟน้ำธาตุน้ำลมแสงธาตุ air shield นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น ปริมาณของ shield จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับ แต่อันนี้คือเปลี่ยนเป็น ปริมาณของ shield จะเพิ่มขึ้นตาม max HP นะครับ ซึ่ง ก็ดีและไม่ดีนะ อันนี้คือถ้าเป็นใน RTA เนี้ย late game shield ก็จะอ่อนอ่อนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมากนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ตอน late game เขาก็ใช้ประโยชน์จากการรักษาอาการจะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ Mermaid ธาตุไฟมืดนะครับ Grand Life โอ้โห อันนี้คือโหดมากนะครับ คือเดิมเนี่ย heal เพื่อนที่มีมันเป็นท่า heal บวกชุบนะ ซึ่งถ้าเพื่อนเนี่ยรอบเนี้ยถ้าเพื่อนตายนะครับ ชุบกลับขึ้นมาเพิ่ม Attack Bar 30%ด้วย อันนี้ทำให้เงือกมืดเนี่ยมีความชั่วร้ายเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมไม่มีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ Mermaid ธาตุแสงนะครับ Glaring Mist ท่า passive มันนะครับ โอ้เพิ่มการฟื้นเลือด 25%จาก 10%โอ้ย โหดอยู่นะทำให้เงือกแสงเนี่ยมีความน่ารำคาญพอๆกับเจ้าตัวนี้เลยนะ เจ้าตัววาแสงเลยนะครับ <laughs> อันนี้มันเพิ่มฮิวไว้ด้วย 25%ทำให้ตีเกิดติด glancing ได้ด้วยนะ Sniper นะครับ อันนี้น่าจะทำมีการปรับ Sniper มากขึ้น ท่า1นะครับ เพิ่ม damage แรงขึ้น 10%นะครับผม แล้วก็ตีทะลุเอฟเฟกการป้องกัน damage ด้วยนะSniper ธาตุไฟ ลม มืดนะครับ ถ้าลงไป เตรียมตั้งรับนะครับท่านี้ก็ลด cooldown ลง1 turn เอ้ย ก็ทำให้สามารถนั่งได้บ่อยขึ้นนะ แต่สำหรับมืดเนี่ยคิดว่าถ้านั่งยองเนี่ยมันน่าจะ passive มันน่าจะช่วยอยู่แล้วทำให้นั่งยองได้บ่อยขึ้นนะฮะ Sniper มี skill passive ชื่อ Dead Eye นะครับ ก็จากเดิมเนี่ยมันคือทำการสุ่มการติดเกราะแตก1 turn นะครับ อันนี้คือมันจะเปลี่ยนเป็น decrease the defense of the enemy with the worst HP for 1 turn โอ้ย เอออันนี้เป็นการแบบทำให้เกิดเกราะแตกกับศัตรูที่มี HP น้อยที่สุด1 turn มันจะดีจริงเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ Sniper ธาตุลมนะครับ โห เฮ้ย โคตรโหดอะ sniper ลมอะคือไอ้จังหวะที่มันนั่งอยู่อะจังหวะที่มันนั่งอยู่แล้วถ้ามันโดนตีใช่ไหมเดิมมันจะเพิ่มอะไรนะ มันจะเพิ่ม attack bar 50%ใช่ป่ะ อันนี้คือเพิ่มเต็มเลยนะครับ คือระหว่างนั่งอะอย่าไปยุ่งกับมันเลยอะไรเงี้ย ยกเว้นแต่โดนเสก debuff เข้าไปนะฮะธาตุมืด เอ้ยธาตุมืดก็ปรับเว้ยธาตุมืดก็ปรับก็คือ จากเดิมเนี่ยคือถ้าเกิดว่าสามารถเก็บศัตรูได้แล้วเนี่ยจะกลับมานั่งยองต่อเลย อันนี้คือถ้าเกิดว่านั่งยองอยู่นะครับ จะเพิ่ม attack bar 50%ด้วยหลังจากที่ฆ่าศัตรูตายโอ้โหโคตรโหดเลย คือนั่งยองยิง ยิงเสร็จแล้วนั่งยองต่อแล้วพร้อมกับ attack bar 50%โอ้โหโคตรโหดโหดมากจริงๆโอ้ยน่าเล่นนะ sniper มืดเนี่ยไล่เก็บเลยนะครับ เวลามันนั่งยองรู้สึกว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยด้วยนะMagic Knight ธาตุไฟนะครับ เพิ่ม attack หนึ่งถ้า passive มันนะครับ เพิ่ม attack 100%ถ้าศัตรู มี enemy ถ้าศัตรูมี HP มากกว่าเรานะครับ แล้วก็ทำให้ turn มันได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าHP มันน้อยลงนะครับ Magic ธาตุไฟนี่ผมว่าก็ยังเฉยๆนะครับMagic Knight ธาตุลมนะครับ Tempest Sword เข้าใจว่าน่าจะท่า 3 นะอันนี้ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ Tempest Sword ของ Magic Knight ธาตุลม Magic Knight ธาตุลมสักครู่นะครับ Magic Knight ธาตุลมนะครับ ถ้า Tempest Sword อันนี้เป็นการโจมตีเป้าเดียวนะครับ โจมตีเป้าเดียวนะครับ เปลี่ยนเป็น ลบ Attack Bar ของศัตรู 30%ในการโจมตีครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็ดูด Attack Bar ของศัตรูทั้งหมด อ๋อ 30% ด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า อ๋อ เอาไว้ดูดเกจศัตรูทุกตัว 30%ได้ด้วย ในการโจมตีครั้งสุดท้าย อันนี้น่าจะดูดเฉยๆนะครับ ก็ ถามว่าดีไหม ก็คงต้องรอดูนะ ตัวในคิดว่าคงต้องรอดูนะครับ มันดู 30%มันก็ช่วยทีมได้นะ ต้องดูว่าผมเข้าใจว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยมัน การโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ย ถ้ามันหมายถึงอย่างนี้แปลว่าครั้งสุดท้ายมันตีหมู่แทนนะ ก็ถ้าใส่ stun ก็น่าลุ้นนะครับ Dryad ธาตุน้ำนะฮะ Dryad ธาตุน้ำถ้า Tree of Loss นะTree of Loss ของ Dryad ใช่ไหม Dryad เนี่ย เป็นตัวที่ คนยังไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะเจอในไอ้เจ้าตัว Dimension Hole นะครับ Tree of Loss ท่าที่ 3 นะ เดิมเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรู แล้วก็ลด Attack Bar 50%แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด Oblivion 3 turn นะครับ ทำให้คือลด Attack Bar แล้วก็ทำให้ติด Oblivion 3 turn แต่อันนี้ทำให้ติดเกราะแตกด้วย โอ้ย น่าสนใจนะ อันนี้เอาไว้ฆ่า arc ไฟไอ้ arc แสงได้เลยนะท่าเนี้ย เอาไว้ฆ่า arc แสงได้เลย แถมทำการ โห ติด Oblivion 3 turn นี่ดีกว่าจินแสงอีกนะ เอาจริง แล้วเกราะแตกด้วยอ่ะ เฮ้ย Dryad ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยแล้วมันมีท่าแบบถ่ายโอนไอ้พวก debuff ให้กับฝั่งศัตรูด้วยนะ โห ใช้ได้นะ Dryad นี่ตัวโหดเลย Dryad ธาตุน้ำนะครับ Dryad ธาตุลมก็ยังกองแก๊งเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าศัตรู มี debuff หัวกะโหลกอยู่แล้ว ตีเข้าไปก็จะเพิ่ม หัวกะโหลกเข้าไปเป็น2 turn นะครับ กากอย <coughs> เฮ้ย <coughs> Dryad น้ำนี่เป็นตัวที่เอาไว้ counter arc แสงดีโคตรๆบอกเลย แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกแบบอะไรอะแสงมืดโกงๆได้ดีด้วยนะ เตรียมตัวดูให้ดีนะครับ กากอยนะครับ กากอยทุกธาตุนะ ถ้า Stone Claw เนี่ยท่าหนึ่งเนี่ยเพิ่มโอกาสการติด เพิ่มโอกาสการติด stun 30% นะครับ เพิ่มโอกาสการติด stun 30% ผมขอดูก่อนนะว่าเดิมเนี่ยของกากอยเนี่ยมันเพิ่มเอฟเฟกต์ไหมหลังจากการโจมตีนะครับ กากอยรอยรอยรอย กากอยลม กากอยนะครับ <coughs> Stone Claw โอ้ท่าหนึ่งมีแค่เพิ่ม damage อย่างเดียว อันนี้คือเพิ่มโอกาส คือเดิมเนี่ยมันเพิ่ม defense ตัวเอง อันนี้คือเพิ่มทำให้ติด stun ด้วย <coughs> ขอโทษครับ การติด stun ด้วย 30%นะครับ โอกาสก็เยอะนะ ท่า2กากอยธาตุไฟมืดนะครับ Destructive Claw นะครับ เพิ่มการ provoke 1 turn ก็ถือว่าใช้ได้นะ กากอยธาตุน้ำนะครับState of Robust เพิ่ม condition ใน passive ถ้าเกิดว่า จบ turn less than 30% อ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าจบ turn ด้วยเลือดที่มากกว่า 50%ก็จะแปลงร่างเป็นรูปปั้นได้นะครับ ก็อันนี้ผมไม่ค่อยใช้ด้วยแหละ ก็เลยคิดว่าเฉยๆนะ ส่วนธาตุลมนะ อันนี้ก็คือ โอเค ของธาตุลมนะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าในขณะที่ ถ้า passive ของมันนะครับ Statue of Pain นะ อันนี้คือถ้าศัตรูมาตีมันนะครับ แล้วมันไม่ติด crit นะครับ cooldown ของ skill จะลดลงนะครับ ผมไม่ได้ใช้เหมือนกันอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่าดีไหมนะครับ กากอยธาตุแสงนะ กากอยธาตุแสงเนี่ยเดิมก็ผมว่ามันก็โหดอยู่แล้วนะ มันสามารถที่จะมีท่าที่เอาไว้ล่อศัตรู แล้วก็ในถ้าศัตรูตีมันในขณะที่มันเป็นรูปปั้นเนี่ยก็จะเพิ่ม cooldown ใช่ไหม นะครับ <coughs> เมื่อเกิดการเพิ่ม skill cooldown ของศัตรูที่โจมตีเรา The cooldown time can exceed the max cooldown time เฮ้ย เฮ้ย ท่านี้นี่แบบโกงนะเนี่ย คือถ้าเกิดว่าwhen increasing the skill cooldown time when increasing the skill cooldown time on the target attack you the cooldown time can exceed the max cooldown time ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าศัตรูเนี่ยมาตีเราแล้วติด max cooldown ใช่ไหมฮะอย่างเช่นบอกว่าศัตรูเนี่ยมี cooldown 5 turn ใช่ไหม ถ้า skill ที่ของศัตรูเนี่ยมี cooldown 5 turn ศัตรูมาตีกากอยลบไป2 turn ใช่ไหมสมมติว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยโดนล่อมาตีบ่อยๆเข้าอย่างเงี้ยก็คืออย่างสมมติ cooldown 5 turn ใช่ไหมแล้วแบบตีจนกระทั่งแบบ cooldown ที่เกินขึ้นไปเป็นแบบ 7-8 turn อย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบมีโอกาสที่ทำให้ไม่สามารถกลับมาใช้ skill ได้อีกเลย <laughs> นะครับผมก็ เป็นเรียกว่าเป็นกิมมิคแล้วกันเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะผมว่าอันนี้มันโอกาสที่มันทำให้ติดขนาดนั้นเนี่ยมันน้อย มันก็จะเป็นกรณีที่แบบฝั่งศัตรูเนี่ยเฮ้ยโดน re skill หมดอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็แบบเผลอมาตีกากอยอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้แบบใช้ skill ได้ช้าลงไปอีกนะครับ Magical Archer นะ Magical Archer นี่ก็น่าสนใจนะครับ ธาตุไฟน้ำมืดนะครับ เพิ่ม damage 10%นะครับถ้า Wedge Arrow ถ้าน่าจะท่า2มั้ง มีการ buff ฟาร์มีเพิ่มขึ้นมาใครมีฟาร์มีนี่อันนี้ก็น่าสนใจนะ Light Wedge Arrow เพิ่มความแรง 10%นะครับ อันต่อไปนะครับผมธนูธาตุลมนะครับนีเนสคีเนสนะ ถ้า passive มันเพิ่มปริมาณ critical damage หอตาม HP ที่เสียไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เหมือนกันธนูลมนะเดี๋ยวเรามาดูธนูแสงกันบ้างนะครับ Critical Arrow นะ <coughs> ได้ turn ทันทีถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ติด stun นะครับ รู้สึกว่าถ้า Critical Arrow เนี่ยของเจ้าตัว Crit เนี่ยนะครับ Critical Arrow เนี่ยคือท่า 3 นะ คือเดิมเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็ stun เป้าหมายด้วย แล้วก็ทำให้ติดเกราะแตกด้วย 2 turn นะครับ มีโอกาส 60%นะ อันนี้คือเพิ่มคุณสมบัติขึ้นมาคือ ถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูไม่ติด stun จะได้ turn เพิ่มอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับคริสเฉยๆซึ่งผมคิดว่า คือถ้าเล่นสาย damage เนี่ย เล่นสาย damage pure ๆเนี่ย ไม่เล่น accuracy อันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าจะสามารถยิงท่า 3 แล้วต่อได้ท่า 2 ได้เลย แต่จริงๆ ผมยังมองว่ามันก็ยังมีเงื่อนไขเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ฟามินะครับธาตุแสง Critical Arrow เหมือนกันนะครับ ก็คุณสมบัติเดียวเดียวกัน ส่วน Magical Archer ธาตุมืดนะครับ ก็เพิ่มโอกาสในการทะลุเกราะ 15%จากธาตุ Shadow Arrow ด้วยนะครับ อ๋อ เพิ่มโอกาสทะลุ def ตามจำนวน buff ที่ศัตรูมีนะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวหลังจาก Awaken แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างนะหนึ่งนะครับ นั่นคือแพนด้าธาตุไฟนะ หลังจาก Awake เสร็จแล้วนะครับ จากเดิมจะเพิ่ม res 25%อันนี้คือเพิ่ม skill Calm Mind ให้มีความสามารถในการล้าง buff ล้าง debuff บนหัวเพื่อนในทีมทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดี ถือว่าค่อนข้างดีก็คือเพิ่ม heal แล้วก็ล้าง debuff ให้เพื่อนทั้งทีมด้วย ตัวนี้ Panda Warrior ก็เป็นตัวที่เอามาใช้ ผมว่าใน RTA ก็ใช้ได้ดีเลยนะ เพราะว่ามันสามารถพอมันล้างได้แล้วเนี่ยมันแบบมันสุ่มติด status ผิดปกติบนหัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอานูบิสธาตุมืดนะ ถ้าโซดีวัวนะครับ ถ้าเพียโซนะครับผม เดิมเนี่ย เพียโซเนี่ยรู้สึกว่าจะท่า2ใช่ไหมของอนูบิสธาตุมืดเนี่ย อันนี้คือมันเปลี่ยนมาเพิ่มพลังท่า3แทน คือแบบว่าจะปรับ skill ก็บอกกันดีๆก็ได้นะ <laughs> มาเปลี่ยนตอนจังหวะ Awaken แทนนะครับ <coughs> อ๋อโซดีวคือท่า2 Deadly Rat อ๋อเดิมเนี่ยเพียโซเนี่ยคือท่า1นะ อันนี้คือมันมาปรับท่า2แทนนะครับโซดีวัวท่า2นะครับ ท่า2นี่คือไอ้ท่ากระโดดฟันนั่นแหละนะครับ ท่านี้คือ Soul Devour the Strengthen เพิ่ม จากเดิมเนี่ยคือกระโดดไปฟันแล้วเพิ่มพลังเพิ่ม HP 50% ตาม damage ที่ทำได้ อันนี้คือเปลี่ยนเป็น โจมตีเสร็จแล้ว recover HP ให้กับเพื่อนทุกคน 30% ตาม damage ที่ทำได้ ก็ยัง งงๆอยู่เหมือนเดิม <laughs> ก็คือเพิ่มก็คือเป็นตัว heal ว่าแต่ส่วนใหญ่แล้ว Anubis เมื่อเขาเล่นเป็นตัวเปิดก่อนกันนะครับ มันก็ ต้องรอดูแหละว่ามีคนจะคิดทีมแบบไหนออกมาเล่นนะครับ Anubis ธาตุลมนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ เพิ่ม skill เพิ่มความแรงเพิ่มพัฒนาไอตัว skill Brand of Hell นะครับผม ก็พอยิงไปแล้วเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยติด Oblivion 2 turn 50%ด้วยนะ ก็ถือว่า ดีขึ้นดีขึ้น ก็เอาไปตีพวกอะไรพวกที่มี passive โหดได้ค่อนข้างดีนะเนี่ยครับแล้วก็Mermaid ธาตุน้ำนะไอ้ธาตุลมนะครับ เพิ่ม attack speed 15%นะครับ awake แล้วเพิ่ม speed ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับคิเมล่ามืดเนี่ย โหดเทียมอำมหิตเลย จากเดิมก็คือว่าเพิ่ม res 25%เนี่ย awake แล้วเพิ่ม crit 15%ทำให้ทำ crit rate ง่ายขึ้น อันนี้คนใช้คิเมล่าลมนะเอ้ยคิเมล่ามืดคิเมล่ามืด user นี่เตรียมตัวไว้เลยนะครับ อิฟิตธาตุลมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นมาเป็น meta ได้นะ เพราะว่ามันมีเปลี่ยนไอตัว leader skill เป็นเพิ่ม attack speed 24%อันต่อไปก็เป็นการแก้ bug นะครับ โอเค มีแก้ bug อะไรสำคัญสำคัญไหม อย่างของแมวมืดอาจจะมี บางจังหวะนะครับผมที่มันไม่เคาน์เตอร์นะ อย่างเช่นผมเคยเจอว่าแมวมืดเนี่ยเจอท่าตีหมู่อย่างเช่นแบบของบีสไรเดอร์ลมเนี่ยยิงเข้ามาแล้วมันไม่ยอมเคาน์เตอร์บ้างก็มีเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ แก้ bug นะครับ คิดว่าน่าจะทำให้ออกบ่อยขึ้น Sting Master ธาตุไฟโอเคแก้ใบกากอยทุกธาตุ ดูอิดธาตุไฟ ดูอิดธาตุแสง ก็คิดว่าประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับ skill balance ครั้งล่าสุดนะครับก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะในการเตรียมตัวก็มี meta ที่น่าสนใจอยู่หลายตัว รวมๆแล้วผมก็คิดว่าผมให้เครดิต หลายตัวนะครับก็มีอะไรพวก ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ผมมีผมก็ให้พวกลิงไฟนะครับใครที่มีนินจามืดนินจามืดนี่ก็โหดมากทีเดียวนะครับDryad ธาตุน้ำเป็นความหวังในของหวังของหมู่บ้านนะครับในการฆ่าพวก อาร์คแสง พวกดูอิดมืดพวกอะไรพวกนี้นะครับออราเคิลธาตุไฟ ถือว่าดีทีเดียวดีทีเดียวนะครับเป็นตัวที่เอาไว้ต่อต้านกับไอ้พวกแสงมืด passive โกงๆได้อิฟริตไฟนะครับผม มีความสามารถในการป้องกัน damage 30% ถ้าศัตรูไม่มี debuff ทำให้มันตายยากขึ้นไปอีกนะฮะ บีสไรเดอร์โดน nerf ลงมาเล็กน้อยยังพอใช้งานได้อยู่นะครับก็ น่าสนใจทีเดียวนะครับ sniper ธาตุมืดก็น่าเล่นเหมือนกันนะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ Skill Balance ครั้งล่าสุดขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย